ต่อไปเราจะมาดูธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจท่องเที่ยวค่ะ ธุรกิจแรกนะคะก็คือธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม อันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเมื่อมีการท่องเที่ยวหรือมีการเดินทางนะคะ เรื่องของอาหารและเครื่องดื่ม เป็นเรื่องที่แทบจะแยกออกจากการท่องเที่ยวไม่ได้นะคะ เพราะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ใดก็แล้วแต่เรื่องของอาหารการกินเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะว่ามันคือหนึ่งในปัจจัยสี่นะคะที่มนุษย์เรายังไงก็ต้องนะคะกิน เพราะฉะนั้นแล้ว ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนะคะมีความสำคัญกับธุรกิจท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะ ธุรกิจที่2ค่ะ ธุรกิจที่พักหรือว่าโรงแรมนะคะ อันนี้เราจะเห็นธุรกิจนี้ค่ะเจริญเติบโตควบคู่ไปกับธุรกิจท่องเที่ยวได้แบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว อันนี้เราพูดถึงในกรณีนะคะก่อนหน้าที่จะเกิดวิกฤตนะคะของไวรัสนะคะโควิด -19 เราจะเห็นได้ว่าการเติบโตของธุรกิจที่พักโรงแรมนะคะมีการเปิดใหม่ แทบ ทุกชั่วขณะนะคะ โดยเฉพาะในจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักๆของประเทศไทย เช่น จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดภูเก็ต หรือแม้แต่กรุงเทพมหานครของเราเองนะคะ ปัจจุบันก็ธุรกิจที่พักโรงแรมก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือธุรกิจ โดยตรงของเราเองนะคะ ธุรกิจนำเที่ยวนะคะ มัคคุเทศก์นะคะ หรือว่าบริษัทนำเที่ยวต่างๆนะคะ ก็ เกี่ยวข้องเป็นธุรกิจในทางตรงอยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ธุรกิจการขนส่งนะคะ แน่นอนค่ะ ด้วยนะคะ ปัจจุบัน การขนส่งนะคะ การเดินทางมีความ ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศสนับสนุนให้คนเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศก็มีการพัฒนาปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคนะคะ การขนส่งให้มีความสะดวกรวดเร็วและก็ทันสมัยนะคะทำให้คนมีความอยากเที่ยวในประเทศมากขึ้น หรือแม้แต่กระทั่งประเทศต่างๆนะคะ ก็มีการพัฒนาระบบขนส่งของประเทศของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะ ส่งเสริมให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในประเทศของตัวเอง สามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศของตนเองได้อย่าง สะดวกและก็รวดเร็วนะคะ ธุรกิจท่องเที่ยวประเภทอื่น เช่นนะคะ การ จัดประชุมสัมมนาค่ะ การ จัดนิทรรศการนะคะ การ ออกบูธต่างๆนะคะ ที่เราเห็นกันเป็นประจำ เช่น งานไทยเที่ยวไทยค่ะ หรือแม้แต่งาน Motor Expo เองนะคะก็ถือว่าเป็นธุรกิจ อย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจท่องเที่ยว นะคะแล้วก็ธุรกิจสุดท้ายเลยค่ะอันนี้นะคะ ธุรกิจ จำหน่ายสินค้าที่ระลึกค่ะ นะคะธุรกิจนี้มองข้ามไม่ได้เลยทีเดียวนะคะเพราะว่า มัน ถ้าเราจะพูดถึงค่ะเวลาเราไปเที่ยวที่ใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะซื้ออะไรนะคะติดไม้ติดมือนะคะเป็นของที่ระลึกจากแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นเลยมีการนะคะพัฒนาและก็สนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นในประเทศของเราเองสนับสนุนให้คนในชุมชนนะคะนำของดีในชุมชนนะคะเป็น สินค้าของที่ระลึกเพื่อที่จะจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวนะคะก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ ส่งเสริมให้กับชุมชนมีรายได้นะคะจากการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว นะคะทั้งหมดนี้ค่ะคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจท่องเที่ยว